ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้จะมานำเสนอวิธีการ เรียก ข้อมูลแปลงที่ดิน ในกรณีที่บางครั้งเรา มีปัญหากับโปรแกรม GIS นะครับ ทำให้การแสดงผลข้อมูลต่างๆหรือไม่สามารถเปิดแปลงที่ดินของเราได้นะครับ แต่เรามีข้อมูล ที่เคยส่งชั้นข้อมูลไปไว้ที่ Ltax4 แล้ว วันนี้จะนำเสนอวิธีการย้อนกลับมาคืนหมายถึงว่าจะไปเรียกข้อมูล นำข้อมูลที่เราส่ง เข้า Ltax4 เอากลับมาเปิดใน LTaxGIS เรานะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ท่านลองไปดูที่ <coughs> Ltax4 เรานะครับ ในหัวข้อ ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์นะครับ ถ้าหากใน เมนูระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ของเราเนี่ย มีข้อมูลที่ แผนที่ที่ค่อนข้างจะเป็นปัจจุบันหรือข้อมูลล่าสุดละเอาง่ายๆที่เราเคยส่งเข้าไป แต่ข้อมูลปัจจุบันที่อยู่ใน GIS ของเราเปิดไม่ได้แล้ว เราจะทำยังไงนะครับ ให้ท่าน ไปที่ โฟลเดอร์ในไดรฟ์ C ของ Ltax4 นะครับ Ltax4 MS4W Apache นะครับช้าๆ CGI bin Data นะครับ ข้อมูลที่เราส่งชั้นข้อมูลเข้าไป ส่งค่าพิกัดส่งข้อมูล parcel หรือข้อมูลรูปแปลงที่ดิน จะอยู่ใน รูปแบบของ SQLite นะครับจะต่างจากข้อมูลที่เรา มาใช้เป็นการจะทำ GIS ของเราจะเป็นข้อมูลแบบ shapefile นะครับ ให้ท่านไป Copy มาจากตรงนี้นะครับ หัวข้อที่เป็น parcel.sqlite นะครับ Copy ออกมานะครับ เอามาตั้งหัวข้อที่เราจะแปลงกลับคืนมานะครับ ของผมอยู่ใน new folder นะครับ เอามาวางไว้ตรงนี้ นะครับ แล้วให้ท่านไปเปิด โปรแกรม LTaxGIS 2.2 ของเรานะครับ บางท่านจะเรียกโปรแกรมขึ้นช้าบางท่านจะเรียกโปรแกรมขึ้นเร็วนะครับ ขึ้นอยู่กับปลั๊กอินของท่านหรือเครื่องของท่านว่า มี ความเร็วในการอ่านเขียนข้อมูลเรียกข้อมูล มากขนาดไหนนะครับบางท่านอาจจะแรมเยอะ โปรแกรมก็จะเรียกเร็วขึ้น หรือบางท่านที่เป็น ฮาร์ดดิสก์เป็นแบบ SSD ก็ เรียกได้เร็วขึ้นนะครับ แต่แรมจริงๆต่ำๆนะครับควรจะไม่น้อยกว่า8 จิกนะครับ นะครับหลังที่จากท่านเปิดขึ้นมานะครับ ใน GIS ของท่านให้ท่านไปที่ สร้างโครงการใหม่ก่อนนะครับเป็นเปิดโครงการเปล่าๆเข้ามา ให้ท่านนำเข้าชั้นข้อมูล เพิ่มชั้นข้อมูลเวกเตอร์นะครับ add vector เลือกตำแหน่งที่เรา Copy มาวางเมื่อกี้นะครับ ของผมอยู่หน้า Desktop New Folder ให้ท่านเลือกประเภทของไฟล์นะครับ ก็ เลือกไฟล์ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ท่านจะเห็นไฟล์ที่ชื่อ parcel.sqlite นะครับ เปิด Open เข้ามานะครับ ทีนี้ก็ ไปตั้งค่านะครับ240 48นะครับของผมจะเป็น UTM Zone 48นะ
ตอนนี้เขาใกล้ไม่ได้ถ้าชวนเจ้าของก็
เลือก ค่าพิกัด
นางไอ้นี่คือแม่แค่เรานะก็กินเออแม่ก็
apply นะครับ
แต่
กดโอเค
เหมือนนั่นเหมือนกัน
หลังจากที่ท่าน <coughs> เรียกข้อมูลเข้ามาแล้วนะครับก็ท่านก็จะเห็นรูปแปลงเหมือนกับที่เรา เห็นใน LTax 4 นะครับรูปแปลงที่ดินใน LTax 4 ของเรา ให้ท่านคลิกขวานะครับคลิกขวาบันทึกเป็น รูปแบบเป็น shapefile นะครับ Esri shapefile นะครับ เลือก file name ที่เราจะบันทึกนะครับเป็น parcel A R C E L นะครับ เลือกประเภทเป็น shapefile ชื่อ parcel นะครับตรงนี้ ค่า CIS หรือค่าพิกัดให้ระบุเป็น นะครับ UTM Zone 4748 ก็ตามแล้วแต่ของท่านเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆก็ ไม่ต้องนะครับก็อยู่ประมาณนี้กดโอเคนะครับ ระบบก็จะบอกว่าบันทึกส่งออกข้อมูลชั้นข้อมูลเสร็จ นำเข้าข้อมูลให้แล้วนะครับ ท่านย้อนกลับไปดูตำแหน่งที่ท่านก๊อป ไฟล์มาวางเมื่อกี้นะครับ ก็จะเห็น ไฟล์ที่เพิ่มเข้ามานะครับ เป็นประเภท shapefile นะครับ เป็นลักษณะนี้ก็สามารถนำไปใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ หากสงสัยตรงไหนนะครับ ก็ติดต่อสอบถามหรือพูดคุยกันเข้ามานะครับ ขอบคุณครับ